มาเปทายสีถูกได้ลุ้นรางวัลนะจ๊ะรู้หรือเปล่ามา
รู้นายลูก
โว้
สีแดงจ้ะ
ปาดคือเห็ดแห้งแถวว่าคือไปตะเคียดตะขมแท้หืมสีแดงค่ะ
ผิดจ้ะ
คือกันเหรอวะ
สีฟ้าจ้ะ
ผิดจ้ะ
ไปด้วย
สีฟ้าค่ะ
ผิดจ้ะ เสียงไว้เนาะเสียงไว้ยานมูเห็น
ม่วงจ้ะ
ผิดจ้ะ
เนี่ย
ม่วงค่ะ
ผิดจ้ะ
ว่าได้กินดอก
แดงจ้ะ
ผิดจ้ะ
ว่าถึกกระเทียดิ
เจ้าเป็นหยังเรียน สีฟ้าค่ะ
ผิดจ้ะ
โอ้มันก็กินยากแท้
อย่าว่าสีเขียว
ม่วงจ้ะ
ผิดจ้ะ
เนี่ยแม่ลูกโป่งสีเขียวกับสีเหลืองสีเขียวสีเหลืองก็หักกันเลย แดงค่ะ
ผิดจ้ะ
ก็จะไม่ได้กินเลยเนาะเฮามือนี่ต้องเรียน
ฟ้าจ้ะ
ถูกจ้ะ
ถือกไปไก่รถ
เอา
จิ้มก็ได้จ้ะ เนี่ยได้จิ้มแล้วตึงตึง
แดงค่ะ
ถูกจ้ะ
อุ้ยคือกันละวะไป
แดงจ้ะ
ผิดจ้ะ
พูดแล้วว่าจะกินมังเก้าเขาซะแล้ว ฟ้าค่ะ
ผิดจ้ะ
ม่วงจ้ะ
ถูกจ้ะ
ถือปะนะ
เอา
เนี่ย
ถึงพระกัน
จิ้มตึงนี่
โอ้ยจะถอยไปไกลแล้ว แดงค่ะ
ผิดจ้ะ
ฟ้าจ้ะ
ผิดจ้ะ
มันอยู่ไส มันฟาดไปทางไหนเบิดนอ ฟ้าค่ะ
ผิดจ้ะ
มาอมยิ้มอยู่นี่
แดงจ้ะ
ผิดจ้ะ
ก็จะได้กินยากแท้วะ
ไป
ม่วงค่ะ
ถูกจ้ะ
เออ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 
ดึก
ไปดึกไปรอนั่นล่ะหาเอารถ
ม่วงจ้ะ
ผิดจ้ะ
พูดแล้วแล้วค่ะ แดงค่ะ
ถูกจ้ะ
เอาจี
ดึกไปใส่ว่าสีแดง
ดึกไปได้หันละน้ำมาเอารถ
แดงจ้ะ
ผิดจ้ะ
บ่ถือ
ม่วงค่ะ
ผิดจ้ะ
ฟ้าจ้ะ
ถูกจ้ะ
โอ้
ถูกแล้วใช่ล่ะนักกิมข่อยเดี๋ยวแปลว่าแม่เจ้าของข่อยไปอย่างสองอันเลย นี่ดึง
โอ้ย แดงค่ะ
ถูกจ้ะ
โอ้ถูกแล้ว ม่วงจ้ะ
ถูกจ้ะ
โอ้
ว้าถูกอีหลี เฮ็ดได้ละสิถูกมันเนี่ย
เออเออเออโอ้ยย่างไปรถจะไปย่านคักปะนั่นหันหน้าคือตั้งฟ้าเฮ้ยเฮ้ยกลับมา กลับมากลับมาพี่
เยี่ยมมากเอา
โอ้ยเจ็บเอ็นคอ
นี่ล่ะอย่าลงหักลงแน่หลายวะ
ขันว่าบิดขึ้นจังซั่น บิดไหลาย
แดงค่ะ
ถูกจ้ะ
ทรมานชีวิตข่อยนะ ไป
ม่วงจ้ะ
ผิดจ้ะ
ไปไกลๆรถ
แดงค่ะ
ถูกจ้ะเอาคือหมานค่ะหมานแดง
มีใกล้สิเบิดแล้วเห็นเนี่ย หมานอีกแล้วแม่แปะ แปะ ม่วงค่ะ
ถูกจ้ะ
ว้า ได้คือกันแล้วว่ะ
ไปเย็นไปเงยหน้าแม่นคือเรื่องฝ่าพุ่นอยากว่าดีไรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะย่างไก่ข้าเมาเฮ้ยของควาย เออมือเด้อเฮ้ย โอ้ยเหลี่ยมโตะ โอ้โอ้ยนัวเอาละ
เออโอ้ยสอกไป
ม่วงค่ะ
ถูกจ้ะ
ว้าย
ยายถ้าว่าจะเห็นหลายมันบ่เห็นปานใดก็ว่าคนเห็นนี่แหม่มันก็เจ็บตัว
เอา ยายแปร
มีเจ้า
หมดแล้วยายแปร
มี เจ้าคือเลี้ยวไว้แท้ข่อยยังบ่ทัน
ข้าตายแต่เงยอยู่ตั้งฟ้าหัน
มาเรา
มา
กัน
ไปจ้ะ
ไป
สองเทียเธอ
จังไดกับมันหาลอยแล้วหาลอยอีกนิดเด้อจ้า
ขอเนี่ยเรียนขอเนี่ย
ไปไปแล้ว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 ปั๊บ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 ห้ามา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 สองร้อย
โอ้ห้องท้องแล้วสอง
เฮ้ย
หมานตลอด
เดี๋ยวเรียนจะมีโอกาส
ต้องหมุนแบบที่เราไม่เคยหมุนมา
เหรอ
เออ
ห
หมุนแบบที่เขาบอกเคยหมุนนั่นตีลังกาหมุน
เอาแค่ไหนฮึ
เอา
เดี๋ยว
เอาแล้ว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 ห้ามาห้ามา
เดี๋ยว ยายแปร
หมุนซ่าก็บ่ได้หมุนไวก็บ่ได้บ่หมุนก็บ่ได้
ไป เติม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 เอาดวงจะมาดวงจะมาขอห้าอีกหน่อยลูกดวงมาไหมวันนี้มาห้ามาห้ามาห้าใครอยู่ มาหากระเซ้าละเอา
ดีแล้ว
เออ
ได้อยู่ดอก
เออต้องเรียนอย่าขาอ่อน
ได้ดอก
เอาคือเป็นนังสั้น
เออ
อย่าให้
มันเป็นหยัง
ขาอ่อน
อืม
ปวดขาตี
บ่
เอาเอากอดคอปะโอ้ลำหนาเอาไม่ได้อจ้า
จ้า
ปะ